สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่น้อง ชาแนล วันนี้เราจะมารีวิวรีวิวอะไรนะแก
รีวิวขนม
ใช่ ในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างแกหยิบให้ถ่ายหน่อย หยิบป่ะ แกถ่ายให้หน่อย ถ่ายได้ไหม อ่ะ
ไม่ต้อง
ถือถือตรงนี้ โอเค นี่นะ อันนี้ อันนี้นะคะมันคือมี มันคือ อะไรก็ไม่รู้
อ๋อมันคือเออขึ้นอย่างนี้เลย
ก็ แต่เรามา ดูของอย่างอื่นกันนะคะ มีเชชูนะ
ทิชชู่เต็มเลย
ใช่ แล้วก็ มีที่เขาเรียกว่าอะไรนะแก
อันนั้นแมส
ใช่
อะไรเสร็จ
จะดับกลิ่นแมสเนาะให้หายใจหอมขึ้นนะคะ สองอย่างแล้วแล้วก็ไข่ดาว
ไข่ดาวมีหลายอันอยู่นะโอ้โห
เรามานับกันเลย
อันหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่ห้า
ห้า หกเจ็ดนะคะแปด้
หก แปดเกา
อันนับเลย
สิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสามนะคะ โอ้เยอะมาก หมดหรือยัง
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดอัน
สิบเจ็ดรวมอันนี้ด้วยนะ หมดแล้วนะคะเรา
มีแต่ทิชชู่
ใช่เรามาแกะกันเลยมาน้องๆนี่สิ
สิบแปด
มี เยลลี่เอ่อ
เยลลี่ไข่ดาว
ไข่ดาวนะคะก็มีสิบแปดอันเดี๋ยวเรา มากินอันนี้ก่อน อืมอืม แกะแกะแบบ อุ๊บได้แล้วนะคะ
ได้ริ้ว
อืมหอมมากเลยทุกคนหอมไหม หอม
หอม
ให้เห็นหน้าหน่อย
มันเป็นอันนั้นค่ะทุกคน
อยู่ค่ะ
แม่หน่อยลูก
ค่ะมองไม่ได้ หล่นเหรอ
อันนี้มันคือโมจิค่ะ
หล่นนั้นนึง
อันนี้คือโมจิ โมจิจะเป็นแบบนี้ อันเล็กๆอันนี้มันคือโมจิอันเล็กๆนะคะ
คล้ายๆโมจินะคะรู้ใช่หรือเปล่า เรามากินกันเลย
จิ โอ้โห
หอมมาก
ลูกแบบ
เป็นเป็นอันนี้เขาชอบตัวนี้มาก
เป็นแบบแบบแข็งๆนะคะแข็งๆข้างในเป็นสตรอเบอรี่
ใช่ มากินกัน อืม อร่อย
อืม
อร่อยไหมเขากินแบบ
อร่อย
กับทุกวัน
เหมือนไอศครีมเลย
ใช่ หวาน อร่อยมาก ต่อไป มากินไข่ดาวกันนะ มันต้องใช้กรรไกรแกะว่ะ
เราแกะได้
แกะดิ ว่า แกะได้ไหม เอ่อ ตอนนี้สามนาทีนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินอีกทีนะคะมันอร่อยมากถ้าคนดูได้กินนะคะอร่อยมาก อือหือสตรอเบอรี่เปรี้ยว อืมเปรี้ยวมาก ขอแล้วนะ เออแต่ยากมากเลยอันนี้ เดี๋ยวขอไปใช้กรรไกรสักครู่นะคะอ่ะให้เพื่อนถ่ายก่อน
แล้วเพื่อนก็ ทั้งหมดแต่ก็ยี่สิบยี่สิบอันค่ะ มันเป็นไข่ดาวแบบเยลลี่นะคะมันไม่ใช่แบบ ไม่มีผงอะไรเลยนะคะ
มาแล้ว นี่ แกะ
อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ใช่เพราะพวกเราเคยกินกันแล้วเนาะ
เคยกินที่อีสาน
เขาก็เคยกินตอนนี้
สั่งมาตั้งแต่นั้น
นี่
มันจะแบบเป็นเยลลี่แต่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ใช่ค่ะนิ่มๆนะคะ นี่
เรา
แหละ กินเลย
ข้างในไม่มีไส้เพราะว่ามันเป็นเยลลี่
อืม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เยลลี่ลูกกระตานะ อืม หมดแล้วยัง
มันแข็งอ่ะ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย